เพราะว่า Moonlit Floor เพิ่งออก
เออน่ารักมาก
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
LISA แซ่บไหม
LISA แซ่บไหม
LISA แซ่บไหมคะ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
หรอ
ใช่
เพราะเห็นแบกความน่ารักมาจนถึงปลายปีเลยฮะไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
เนอะ
ไม่หิวหรอ แต่หนูหิวอะ
เอาหรอ
ไม่เคยไหนไหนไหนขอดูหน่อย
นี่มาฮะเออน่ารักไหมทุกคน น่ารักเวอร์สุดๆหรือแรป
อู้
ทุกคนว่าไง
แรปค่ะ
แรปเหรอ
ใช่ ไม่แต่ว่าหนูเลือกไม่ถูกเพราะว่าช่วงนี้หนูก็ชอบร้อง
เออ
เพราะว่า Moonlit Floor เพิ่งออก
เออน่ารักมาก Moonlit Floor เนาะ
แต่แต่แรปดีกว่าเอออะไรนะคะ
เพราะมาก เพราะมาก
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้
เป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงมาลอยลอยกระทง
ำลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ยาวมาก
รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจน้อง LISA Model pose or mirror selfie อืมอืม
Mirror selfie ค่ะ
Really?
ใช่
Mirror selfie นะ
ไม่หรอ
ถ่ายดูใน ไอ จี เจอแต่แบบ model pose อะนี่เนี่ยจะต้องนี่อันนี้สมมุติว่าอันนี้คือมือถือใช่ไหมโอเค แล้วด้านหน้าก็คือกระจก โอเค มาฮะท่าที่หนึ่งอ่าท่าที่สองอื้อหือท่าที่สามเห็นปะมาได้เรื่อยๆ นี่ อาหารแซ่บหรือของหวานครับ
โอ้ยแซ่บค่ะ
แซ่บหรอ
ใช่
เพราะว่า
ชอบกินแบบแซ่บๆ
เออ
ชอบกิน ชอบกินยำมะม่วง พวกยำย
ยำยำใช่ไหม
ตำ
เออเออเออใช่ไหมนะกินแบบแซ่บ
LISA แซ่บไหม
LISA แซ่บไหม
LISA แซ่บไหมคะ
นกที่ตื่นเช้าหรือเป็นนกที่ไม่ยอมนอน
โอ๊ย
เดี๋ยวให้ทุกคนเดาดีกว่า
ใช่
ใครที่คิดว่าน้อง LISA เป็นสายตื่นเช้าขอเสียงหน่อยฮะ โอ้โห
ไม่มีเลย
ไม่ มีหนึ่งคนท้วน
ไม่เคยเห็นเงียบขนาดนี้
<laughs> ใคร งั้นไม่ต้องซาวอันที่สองแล้วนะ ใครที่คิดว่าน้อง LISA คือนกที่ไม่ยอมนอนส่งเสียงหน่อยฮะ
จริงๆ หนูทั้งคู่ค่ะ
เอาหรอ
ใช่ไม่ยอมนอนแล้วก็ตื่นเช้า จริงนอนน้อยมาก
มันมันเกิดขึ้นในคืนเดียวหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
เออมันเกิดขึ้นในคืนเดียวด้วย
คือแบบไม่ยอมนอน
<laughs> อืม
นอนแบบดึกแต่ต้องตื่นเช้า เพราะว่าใช่ค่ะมาให้อาหาร
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
แล้วช่วงนี้หนูบินบ่อยมาก ก็เลยแบบเวลาปรับไม่ได้
อืมอืมอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าก็ตื่นหกไม่ตื่นตีห้าครึ่งปลุกแม่ไปซื้อน้ำเต้าหู้ปลาต้องโก
โอ้โห
<laughs> ข้าวเหนียว ไก่ย่างใช่
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ไก่ทอด
เออเออ
ใช่
กินกินหมดเลยไหม
เกือบค่ะ
อ๋อเหรอ เพราะว่าไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เยี่ยมมาก
แล้วเมื่อวานก็นอนดึกด้วยจริงๆแล้วตื่นเต้นที่จะได้เจอทุกคนในวันเนี้ย
อ๋อเหรอ ก็เลยนอนไม่หลั
ใช่
บ
จริง
เออ เยี่ยม
ทำให้หนูร้องไห้อ่ะเหมือนแบบเป็นแบบ mission เหรอคะ
เย้ LISA ร้องไห้ไม่ใช่
ขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รักหนูไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคอยอยู่ข้างๆหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้อง LISA